ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกซองอั่งเปานะครับผม จะมีระยะเวลาภายใน2วันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งค์อังเปานี้ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับผม ใต้คลิปนี้เลยครับ คลิปนี้ครับ จะชื่อคลิปว่า นี่ครับ เว็บหาบัตร True Money Wallet ฟรีนะครับผม ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เลยครับ ถ้าใครทันก็ถือว่าโชคดีนะครับผม อันนี้ผมมาแจกเงินให้คนดูฟรีๆไปเลยครับผม คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะครับผม ลิงก์นี้จะหมดอายุภายในวันที่1นะครับผม งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้ผมจะมาแจกซองอั่งเปาใหม่นะครับผม ไปแล้วครับ